<coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำดาบทุชิตะใน map Blox Fruits นะครับผมไม่ใช่ Blox Fruits Rock Fruits เออ Rock Fruits นะครับขั้นแรกคือการที่เราจะได้ทำดาบชิตะเนี่ยต้องมีค่าหัวอยู่ที่ห้าหมื่นขึ้นนะครับผมซึ่งค่าหัวผมนี่ max แล้วก็คือ ห้าแสนนะค่าหัว max อยู่ที่ห้าแสนคือ <laughs> เมื่อกี้บอสล้มเมื่อกี้คือ เราต้องมีค่าหัวเออห้าหมื่นขึ้นนะครับในการทำนะ เออ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราต้องตีบอสไอ ไอไอไอหน้าโง่นี่นะครับ เพื่อให้มัน drop เออเขาของมันนะครับ ไม่เขาหรือเปล่าวะ เออน่าจะเป็นเขามั้งเออเพราะว่ามีเขาไงเออ ให้ drop เขาตีจนกว่าจะ drop เขาโอกาส drop ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าเราตีจนกว่ามันจะ drop เลยนะครับผม ตีตัวเดียวมันอาจจะไม่ drop นะครับ เราอาจจะต้องตีหลาย ๆ ตัวเนาะถึงมันจะ drop นะครับ ซึ่งการตีบอสตัวเนี้ย ตอนแบบมาโลกมึงทุยมาโลก โลกสองเล็กๆอาจจะตีไม่ไม่สามารถ one shot ได้ แต่ว่าถ้าคุณเวล อย่างน้อยต้องเวลประมาณ สองพันขึ้นไม่ก็พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดหรือพันเก้าก็ได้นะฮะมันอาจจะ one shot ได้ นำถ้าคุณจะตีบอสตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้เจ้าผลยางตัวนี้เลยนะครับเพราะผลยางที่สามารถ one shot ได้นะครับผม เสียงดังมากฮะ หลังจากที่เราได้ เออเขาของมันแล้วนะครับผม เขามันจะเป็นแบบเป็นเป็นรูปแบบเป็นรูปเขาปีศาจนะเออ พอเราได้เขาไอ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 ปีศาจตัวนี้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องใช้นิ้วสุคุนะนะครับ ซึ่งสามารถหาได้ที่โลกหนึ่งไม่ก็ซื้อที่โลกหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็ นิ้วคุทุยนิ้วสุคุนะเนี่ยมันถ้าจะถ้าจะตีมอนหาเนี่ยอาจจะยากหน่อยคุณแนะนำให้เก็บตังค์ซื้อนะครับผมเพราะมัน drop ยากมากๆเลย โอเคครับ สำหรับการทำดาบทุชิตะให้เราไปที่หลังเกาะแรกนะฮะหลังเกาะแรก หลังเกาะแรกเลยนะฮะ หลังเกาะแรกอยู่ตรงนี้นะครับที่มันเป็นบ้านหลังเล็กๆนะฮะ นี่นะครับ ที่ใช้ฟาร์มค่าหัวเลยนะฮะ แล้วให้เราเข้าตรงนี้ นะครับเราจะมีอยู่สองมันเออมีสองไอ เอ็น พี ซี นั้นแล้วให้มา เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับ มันว่าต้องการเอ่อออฟปีศาจแล้วก็นิวคุซุนะแล้วก็ค่าหัวอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับ แล้วก็เงินเออเท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยล้านไม่ก็หนึ่งหมื่นล้านผมก็ไม่รู้หนึ่งพันล้านป่ะเออน่าจะใช่นะฮะ แล้วแล้วก็กดเพื่อคลิกไปเลยนะฮะแล้วเราก็จะ แล้วพอเรากดใช่ไหมเราก็จะตายใช่ไหมครับ อ่ะ พอเรากดแล้วถ้าเราตายแล้วคือเราจะได้เลยนะครับผม เอา เอา อะไรวะเนี่ย โอเคเราจะมารีวิว skill กันนะครับผมสำหรับดาบทุชิตะนะครับ ผมไม่ได้อัพดาบนะครับผมมันอาจจะดูไม่แรงนะผมผมไม่ได้อัพดาบเลยผมอัพแค่ผลปีศาจนะครับผม นะครับดูความแรงของมันนะครับถึงผมจะไม่อัพดาบแต่มันก็โคตรจะแรงครับ ดู skill C ครับผม skill C เป็นการ แทงดาบไปรัวๆนะครับผมดู นี่ครับ ดู นี่ผมไม่ได้อัพดาบนะครับ อัพดาบแค่หนึ่งนะครับผมดู นี่ครับอัพดาบหนึ่งก็แบบทำมันก่อนแรกก็เลือดแดงเลยนะฮะผม skill สองนะ skill สองเป็นการเออใช้คลื่นดาบตวัดไปนั้นด้านหน้านะคะผมเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าจอกูเป็นไร โอเคนะครับท่าสองเป็นการตวัดขึ้นดาบไปด้านหน้าครับสามสองหนึ่ง เอา สามสองหนึ่ง เออ เอา ไม่เห็นนะทุกคนเอาอีกรอบนึงผมขอซูมหน้าจอก่อนนะฮะ โอเค เป็นการตวัดขึ้นดาบไปหนึ่งอีกมอนออกไป เราจะจุ๊บเห็นไหมครับเห็นไหมมันเป็นการตวัดขึ้นดาบไปนะครับแต่ว่า skill แรกถึงไม่ได้อัพก็แรงนะดูครับโอ้โหโคตรแรง skill ตวัดขึ้นดาบมัน damage โคตรจะน้อยนะ skill แรกนี่โคตรตึงดูครับ เนี่ยครับ โอ้โห บอกเลยว่ามัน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  bug นะมัน bug ง่ายนะ skill เนี้ยเพราะมันไปไกลนะฮะ นี่ฮะดูนะเราอีกแล้วครับ ชึบเห็นไหมครับ มัน Blox Fruits เลยนะฮะ แต่ว่าใน Blox Fruits นี่อาจจะเอ่ออาจจะอาจจะไม่เหมือน มั้งนะฮะ โอเคสำหรับครั้งนี้ก็สอนทำดาบทุชิตะถ้าใครอยากให้ผมทำดาบอะไร สอนทำดาบอะไรหรือว่าทำสอนทำอะไรก็ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่งั้นผมจะไปหักคอคุณ bye bye อย่าลืมกดไลค์นะ ไม่งั้นผมไปอัดตูดทุกคนนะฮะ <laughs> ระวังไว้